สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า ตอนนี้น้องต้อยก็มาดุดดินเด้อจ้า รดดินรดดิน รดดุด มาเลาะทุ่งนาเด้อพี่น้อง ตัวนี้เข้าในตะกร้ายังบ่สุกอยู่ แต่ทางนี้เห็นสุกแล้ว สุกก็ยังบ่เสมอเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เป็นแบบ ตัวสุกแน่บ่สุกแน่ มื้ออื่นก็สิเกี่ยวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าอะ มื้อนี้เลาะก่อน เลาะเลียบเบิ่ง สุกแดงเบิดละ สุกหลายเลยเด้พี่น้องเขาน้องต้อย โอ้ทั้งพุ่นกระล่มนำ เดี๋ยวจะไปเลาะมันทั่วๆนะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็ มาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนา วันอาทิตย์มื้ออื่นเกี่ยวข้าว ตัวนี้พันธุ์สุกตัวนี้ ข้าว เป็นมาก ข้าวบ่ยังงามปานใดพี่น้องปีนี้ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นป้าทางนั้นพัดลมพี่น้อง ลมหมดทางนั้น เลาะทุ่งนาได้พี่น้อง ข้าวก็บ่ยังงามเด้ปีนี้ สุกเครื่องหนึ่ง ตัวนี้ก็พ่อเกี่ยวบ่ละนี่ แต่ว่าบ่ได้ลงเกี่ยวมัน มื้ออื่นนะ ทางนี้ตายมันเป็นมงอยู่ บ่ได้กินข้าวแล้วทางนี้ บางงามบางบ่งาม แดด แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย ช่วยให้กกมะขามอันนี้ เลาะบัดสู้ให้แหละว่าเป็น เขียวบ่เป็น ให้เทิงพวกก็เป็นบางบ่อน ทางนี้ก็ยังเขียวอยู่นะ เขียวพี่น้อง ทางพุ่นเหลืองละ เหลืองมาทุ่งให้ทุ่งนาเลย ไม่ได้ว่าจะเอามะขามไปกินส้มนี่พี่น้อง เอามะขามไปกินส้มเอาเกือบเหี้ย เบลงคลิปโดนนะพี่น้อง เส้นมะขาม โอ้เอาก็บ่ได้อันนี้ มันอยู่สูงโพด ให้นี่เป็นงามเลยพี่น้องให้นี่ ให้นี่งามแต่ว่ายังยังบ่ได้สุก ส่วนนี้ให้นี่ก็สุกแล้วนี่ พอเกี่ยวบ่ล่ะ ลายให้เติมลงมามาฮอดพี่พอได้เกี่ยวแล้ว ให้ได้สิได้มาขามกินส้มอันนี้ สูงแต่เอาบ่ได้พี่น้อย เดี๋ยวเอามาขามก่อนพี่น้อง ขามกินส้มก่อน ลูกชายนอนเปพี่น้อง นอนเรียบร้อย กินส้มมะขามนะพี่น้อง มะขามแซ่บๆจ้า สบายดีเถื่อเลยพี่น้องกินส้มเลยจ้า มะขามกะล่อนกะแล่น มันสูงเอาบ่ได้อยู่เทิงพุ่น กินส้ม จะจักโมงแล้วบุ หมากถั่วเด้อพี่น้องเนอะ หมากอะไรวะ หมากอันเผา อืม อืม อืมหมูยากบะ ไอ
เอาเพิ่น
เอาพ่นให้น้องหน่อย เอา
ปุ๊ไปปุ๊ไปปุ๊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 อีก กินเลย
ถั่ว มาอันเผา คิดยากหลายมือแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังไม่ได้กิน
ให้มาก
ให้เพิ่นมาให้เขาเจ้ามาดุดดินให้พี่น้องเอ้ย ให้ดุดดินแล้วก็สิ ตั้ง ตั้งเสาไว้เนาะหามือหายาม จักมือใดมือดีเนาะพี่น้องเดือนของเดือนสิบเอ็ดนะนะ ตั้งเสาเว้น ตั้งเป็นก้อนตั้งเอามือเอาย่ามก่อนพี่น้อง
กินเลยดีเลยเอ๊ะ คาโคเลย
ข้าข้อเป็นหมู กินแค่สองอันนี้มันจะบอกส้ม ไปไหน แซ่บๆเลยจ้า แซ่บๆเลยจ้า <laughs> กินกับมักทั่วผู้มักทั่ว มักลำอันนั้นมักมันเผาแซ่บๆ อืม แซ่บๆพี่น้อง แก่ครับเอง มื้ออื่นก็ลงเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ซุกเต็มให้หน้าแล้ว ให้ลูกสาวเอาน้องมื้อ มื้อลงเกี่ยวข้าว ตอนแรกก็สิลงเกี่ยว ในมัน มะขามเริ่มเข้าในแล้วนะมีน้ำนี่เนาะเริ่มสุกแล้ว อืม ส้ม กินเมี่ยงหัวสิไข่พี่น้อย นอนอาย มันแม่ยางรู้เบื้องหน้ายืนเอ้ย ขึ้นมาทางนี้นอนแล้ว นอนอยู่ห่มไหมนอนอยู่พุ่นมันฮ้อน อืม แซ่บๆ หมากสลายอยู่เอาบ่ได้ ปิดเรียบ ยื้อได้ มันส้มแห้งได้ปอกกาบออก พ่อแบ่ง กินพ่อยายาก พอ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแต่ไม่ลิงเดียวนะจ้า คลิปนี้ก็สบายดี พอคลิปหน้านะจ้า บ๊ายบาย